ya <laughs> महा Him. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Okay. <laughs> Sorry. <laughs> which one? Oh, which one do you recommend? This is my first time. Uh,

You are from which country? Thailand, sir. You <laughs> come to India. Is this your first time? My first time. Gee. How's the experience? It's been good. <laughs> I met good people. Thank you. Do you want water? Uh, water. Oh no, soda is fine. Namaste. Yeah. คือมาแบบว่าไม่รู้อะไรเลยแล้วก็ถามเขาว่าอะไรมันอะไรแบบที่เขาแนะนำแล้วเขาแนะนำเป็นตัวโดซาแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนเหมือนกันอ่ะเพราะมันมีหลายหลายโดซานี่ไม่รู้เหมือนกันว่าโดซาคืออะไรแล้วก็น้ำเป็นตัว เลมอนโซดาเขาบอกว่ามันมีตัวแต่ที่มันเป็นหว,นหวานๆนอะ่ะตัวที่มันเปรี้ยวหมดแล้วอร่อยเลมอนโซดาแบบหวานแล้วที่สำคัญคือว่ามันไม่มีน้ำแข็งด้วยมั้ง เดอริฟคานตอนนะแล้วก็เหมือนร้านนี้เขาเป็นน่าจะมังสวิรัตล้วนอะเพราะว่าเห็นเขียนข้างหน้านร้านว่าเป็นเวชเออถ้าร้านไหนเขียนว่าเวชวีเจแสดงว่าอาหารร้านนะั้นเป็นมังสวิรัตล้วนะถ้าใครไม่ชอบกินผักหรือว่าต้องกินเนะื้อสัตว์ตลอดอะก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่าอินเดียเขาส่วนใหญ่เป็นมังสวิรัตเขาไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์กันอนะนะร้านอาหารส่วนใหญ่ก็เลยจะเป็นมังสวิรัต บรรยากาศร,ร้านนี้ก็ดีนะนั่งแบบชิลๆดีไปที่ไหนก็ให้เขา Recommend เพราะว่าไม่รู้ไม่รู้เลยว่าจะลองอะไรดีเพราะว่าแต่ละร้านมันก็จะมีของดีใช่ป่ะถ้าเกิดว่าเราแบบแบบจิ้มมั่วสั่งไปก็ไม่รู้ว่าจะได้ของดีที่ร้านเขาแนะนำหรือเปล่าก็เลยแบบว่าเออลองให้เขาแนะนำดีกว่าจะได้แบบเออได้ของดีของร้านที่สุด thank you s i r อย่าหิมากดิฉันจะกินยังไงหมดค่ะโอกรอาหารช็อคเมื่อช่เขาจะช็อคแต่นี้เป็นฟูดช็อคคิดว่าน่าจะจิ้มกินเอาปะเราดอ้กด <c oughs>

Yes, this is coconut chutney. You oh, can, coconut! Yeah, you can dip it in inside. And this is sambar. What is this? This is sambar. Sam sambar. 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 From uh, pumpkin, eee? tomato, vegetable. vegetable and this is coconut chutney. Eee? It's different sauce. Yes, yes. It's not spicy. Okay. Not spicy. okay. Thank you, sir. Yes. I'll try. Are you a vlogger? Yeah, it's my first vlog <laughs> it It's my name Suracha I don't have any vlogging video yet I will be posting soon Is it your first vlog? Yeah, in India This <laughs> one? Yes, that's me they're all in thai but yeah i'll be uploading <laughs> thank you sir and when are you going to upload this <laughs> video uh probably like i will upload like short short clips today uh -huh. and then will upload like a full video when i go back to thailand i have to edit them first how many days are staying here in india tonight i stay like sion <laughs> see, see ไ c i e นไ e ยันออทอลในออทอลหรอไม่บ้านเร thank you sir ท uh, ี uh, water, uh, ิบานรสชาติกัน um, มัน <farmers> มีหลายอย่างมากเละ

ก็ว่าทำไมใช้เวลาทำนานเพราะว่าเหมือนต้องแบบจัดเรียงอ่ะก็เมันมีหลายอย่างเกิดขึ้นอ <ie> ีกแล้วเอาเทียสอสอันนี้ก่อนติมส้มได้นะใครมาจิ้มนี่ก็เผ็ดหรอวะ อันนี้อร่อยออเผ็ดหนาเป็นคนไทยก็จริงแต่ไม่ค่อยชอบกินเผ็ดแต่ว่านี่มันก็ถือว่าเผ็ดที่อยู่ในระดับที่รับได้อะออัน,อ,น,อ,นยอยาวๆนี้ก็อร่อยแหละที่มันยาวๆอร่อยตายตาย <c oughs> oh gosh สอนอแรกผ่านไม่รู้คืออะไร no idea แล้วก็เป็นอันที่สองสีส้มเหมือนกันอ อันนี้ไม่เผ็ดอืมไม่เผ็ดเป็นซอสแบบวหวานๆเหมือมนมีกินไอเน,นียกีอ่ะเป็นเป็นเนยของอินเดียอ,อืมอ,มอม้ไม่เผ็ดอืมโอเ ไม่รู้นะว่าอะไรเสืออะไรวะแล้วนี่ยปุนปันนี่แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าเป็นเออ่มะพร้าวเสืสีขาวๆอะ่ะอันต่อไปสีเขียวเขาบอกว่าเป็นอะไรนะชัดนี่ชัดนี่อะไรแถวอย่าง อืมจี๋ๆนี่ก็ไม่เผ็ดนะชาเหมือนอะไรอะอธิบายไม่ถูกอ,อืมที่ลองมาสามอันนี้ชอบอัน,นกลางกับอันแรกอันสุดท้ายแล้วอันนี้ใหญ่สุดอันเนี้ยอันนี้เป็นแบบเหมือนเลวเอวะ อร่อยทุกอันอร่อยทุกอันอยากร้องไห้อร่อยทุกอันเลยคขอบคุณนะคะที่แนะนำอันนี้นะคะเป็นพรบคุณอย่างยิ่ง ไม่มีกลิ่นเหม็นแบบเหม็นเครื่องเทศอะ่ะนี่คิดว่าคนไทยน่าจะชอบอันเนี้ยไออันเนี้ยแรกอันที่เป็นเผ็ดแก็อันเนี้ยรสชาติมันเหมือนพวกแกงแกงส้องมอะไก็ไม่ใช่เหมือนพวกแกงเออพริกแกงอะ่ะมันจะแบบออกรสชาติเผ็ดเผ็ดนิดนึงเฉยๆก็อันเขียวๆอ่ะมันเหมือนรสชาติเอามะพร้าวไปผูดแล้วก็ใส่ซอสอะไรโซียไปไม่แบบว่า จริงกินปลาปมาก็อร่อยแล้วนะเมนูคือโดซาแต่ไม่รู้ว่ามันคือโดซาอนไหนเพราะว่ามันมีโดซาหลายอันมากมากๆถ้าได้มาร้านนี้นะอายับอายับพานอิเดลีอยู่มุมไบเดี๋ยวทิง้งโลเคชันไว้ด้านล่างคิด้านล่างใต้คุมันใหญ่อ่ะแวะมากินเมนูโดซาอร่อยแบบอร่อยอ่ะ <laughs> กินก่อนแล้วไม่ได้ไม่ไหวจริงๆมันอิ่มมันเยอะมากอะ่ะเหมือนนับก้อนอย่างเงี้ย แกน,น,น,นี้ก้อนใหญ่ยหมือนผิวก้อนใหญ่ลางใช่ป่ะแต่ว่าไอก้ก้อนเล็กๆที่มันตั้ง,ต,งตั้งกันอยู่ข้างๆเนี้ยมันหลายก้อนมันเหมือนมันเหมือนกินข้าวแบบสองจานแล้วอะตอนเนี้ยอิ่มาามากอิ่มมากแบบไม่ไหวแล้วอ่ซอสซอสอร่อยมากแต่ว่าเผ็ดเผ็ดก่อนแบบน้ำมูกไหลเราก็เลยกินแค่เนี้ยอเป,ปล่าเราก็เหลือไออันใหญ่เนี้ยอันหนึ่งแต่ที่เหลือกินหมดแล้วนะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่เห็นตอนแรกคือกินหมดแล้วกำลังคิดอยู่ว่ามันจะห่อได้ไหมอย่างเงี้ยมันจะน่าเกลียดหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยถามก่อนไม่ไหวแล้วอิ่มแบบสิ่งจะแตกแล้วตอนเนี้ยไอ้น,นี่เผ็ดใช่ไหมน,นี่อันนี้ก็เผ็ดเป็นน้ำที่เผ็ดๆอย่างที่บอกมันมีนมาซาร่าใช่ป่ารสชาติมันจะเผ็ดนิดนึ่งซ่อ take this away. Thank you. Where do I wash my hands? Right there. Okay. Dai, d <c oughs> เอากลับบานตายแต่ไม่รู้ว่าเขาจะห่อยังไงอาจจะห่อแบบเป็นเหมือนเออกระดาษปะกระดาษห่อมาแล้วก็คอ่อยน้ำซอยไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอากลับหรือเปล่าดูก่อนจะไปล้างมือก่อนตอนนี้ มรุล้างมือล้างมืออ๋อนี่ไง hand wash hand wash water อ๋อมีนี่ให้ด้วยเออแชมพู thank you ได้แล้วสลหพอเป็นกระดาษจริงๆด้วยเดี๋ยวพ่งนี้จะได้เอาไปกินตอนเช้าได้ก่อนที่จะออกไปข้างนอกว่าเดี๋ยวกินก่อนโอ้ thank you เราดูเทื้ชูเขามันเหมือนเป็นอะไรกระดาษกระดาษแบบกระดาษคือกระดาษจริงๆอ่ะกระดาษอะไรนั่นอ่ะกระดาษอะไรวะเจอกันคลิปหน้านะคะไปดูไปทำอะไรต่อกดซับไว้เนอร์ไลค์แชร์สับสปายขอบคุณค่ะ See you guys चाले बंद कर चलो आड़े। आड़े।